คุณรู้ไหมครับว่าคุณสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ด้วยการเปลี่ยนทัศนคติ ทัศนคติเปลี่ยน อนาคตเปลี่ยน อนาคตของคนเราเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดแค่โดยการกระทำเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือทัศนคติ ยังไงก็ตามเนี่ยการกระทำของเราก็ย่อมเกิดจากทัศนคติ ถ้าเรามีทัศนคติอย่างไร ต่อสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราก็จะมีพฤติกรรมแบบนั้นครับ ถ้าเรามีทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง เราเนี่ยย่อมทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีทางที่เราจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับทัศนคติของเราได้ ดังนั้นจงรู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเกิดมาจากทัศนคติของเรา พฤติกรรมของเราเกิดมาจากทัศนคติของเรา ถ้าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงที่การกระทำนะครับ แต่เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ทัศนคติของเราซะก่อน พูดง่ายๆครับก็คือ มันไม่สำคัญว่าเราจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ แต่สำคัญว่าเราคิดอะไรอยู่ เช่น เราไม่ยอมทำตามความฝันของตัวเอง เราไม่เคารพตัวเอง เพราะอะไร เป็นเพราะเราเนี่ยคิดว่าความฝันนั้นมันยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าครับ เราคู่ควรหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยไม่อยากจะลาออกจากงานแย่ๆแล้วไปหางานใหม่เพราะอะไร เรากลัวการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เราไม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ไม่อยากจะลงทุนทำธุรกิจเพราะว่าเรากลัวจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า เรากลัวที่จะเสี่ยงและล้มเหลวหรือเปล่า หากเราเนี่ยมัวแต่คิดถึงความเสี่ยง การขาดทุนและความล้มเหลว ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามนั้น นั่นก็คือหลักฐานในโลกความเป็นจริง ทัศนคติในแง่ลบมันคอยหยุดยั้งเราเอาไว้จากการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลง และการก้าวไปข้างหน้า ทัศนคติเหล่านี้ใช่หรือเปล่าครับ ที่มันทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางคนก็รู้ตัวนะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้ตัว แต่เพราะว่าทัศนคติเชิงลบที่ทำให้เราเนี่ยยังคงมีชีวิตที่ลำบาก ยากจนล้มเหลว ไม่ว่าเราจะกล้าให้คำตอบที่จริงใจกับตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าคำตอบนั้นคือใช่ นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นในการตระหนักรู้กับตัวเอง ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเอง และถ้าเรามีอยู่สองทางเลือก คือจะไม่ยอมเปลี่ยนทัศนคติและชีวิตจะไม่เปลี่ยน หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนทัศนคติและชีวิตจะเปลี่ยน การลองเปลี่ยนทัศนคติคงไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรครับ เราต้องใช้ความกล้าหาญมากๆ การเปิดรับความคิดใหม่ๆนั้น มันไม่เคยเป็นเรื่องที่ยาก แต่อาจจะยากสำหรับบางคนนะครับ เพราะมันง่ายยิ่งกว่าการพยายามยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆ เพราะถ้าเราพร้อมแล้วที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่มันดีกว่า เจ๋งกว่าเข้ามาในชีวิต ก็แค่ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยวิธีคิดที่ดีกว่าเดิมเท่านั้น และขอให้เริ่มต้นจากการสร้างหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติจากภายในอย่างมีสติรู้ตัวนะครับ บางคนเนี่ยเข้าข้างตัวเองว่าฉันเนี่ยมีทัศนคติเชิงบวกแล้ว แต่สังเกตง่ายๆครับ พฤติกรรมเนี่ยเป็นเชิงลบ บางคนเนี่ยมองว่าตัวเอง mindset ดี แต่ยังมีพฤติกรรมก้าวร้าว ต่อต้าน หลีกเลี่ยง เบี่ยงเบน ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆครับ ทัศนคติกับพฤติกรรมจะสอดคล้องกัน หากมันไม่สอดคล้องก็แสดงว่ามีบางอย่างเนี่ยที่ต้องแก้ไขครับ ถ้าไม่พฤติกรรมก็ทัศนคติ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนทัศนคติก็สามารถทำได้หลายวิธี ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ จงคบหากับคนที่จะช่วยดึงคุณ ผลักดันคุณ สนับสนุนคุณ ให้ไปสู่จุดที่สูงขึ้น ทัศนคติเนี่ยมันอาจจะมาจากสภาพแวดล้อม เช่นเพื่อนคนที่คุณคบนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทัศนคติดีย่อมช่วยดึงเราไปสู่ความสำเร็จได้มากกว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาสามารถบอกได้ว่า คนที่ล้มเหลวหากคุณคบกับใคร5คน คุณจะต้องทำงานกินเงินเดือนแบบนั้น ได้เงินประมาณนั้น ความสำเร็จประมาณนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดแปลกไป หากคุณอยู่กับคนที่เกียจคร้าน เฉยชา หรือว่าขาดความพยายาม ทุกอย่างก็ย่อมเป็นไปตามนั้น หากคุณอยู่กับคนล้มเลิก ขี้แพ้ มีทัศนคติในแง่ลบ หรือไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง คุณต้องมีนิสัยไม่มากก็น้อยที่เหมือนกับพวกเขา เพราะสิ่งที่เหมือนกันจะอยู่ใกล้กันและอยู่ด้วยกันได้ ความจริงก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของความสำเร็จ ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปก็คือ คนที่เราเลือกคบนะครับ เพราะคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด จะผ่านไลน์แชท ไลน์กลุ่ม Facebook กลุ่มปิด เจอตัวอะไรก็ได้ครับ มันมีอิทธิพลมากเลยครับ ต่อทั้งความคิด ทัศนคติ การกระทำ นิสัย และพฤติกรรมของเรา และส่วนมากก็ไม่รู้ตัวด้วยครับว่าเราเนี่ยกำลังมีอิทธิพลที่ได้รับจากพวกเขา ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยมีอิทธิพลเชิงลบมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีอิทธิพลเชิงบวกมากน้อยแค่ไหน หากใครบางคนมีทัศนคติที่ดี เขาก็ย่อมมีอิทธิพลในทางบวกต่อเรา ถ้าเราคบหากับคนที่ล้มเหลว ทัศนคติแย่ พวกเขาก็จะมีอิทธิพลในเชิงลบกับเรา อิทธิพลนี้แม้เราเนี่ยจะไม่ต้องการได้รับมัน แต่เราก็หลีกเลี่ยงมันได้ยากครับ เพราะว่าพลังงานที่เหมือนกันก็จะดึงดูดกัน หากคุณอยู่ใกล้ชิดและคุยสนทนาหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีปฏิสัมพันธ์กันกับคนที่ล้มเหลว ทัศนคติแย่ สุดท้ายคุณย่อมจะกลายเป็นคนที่เหมือนพวกเขาในไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ไม่ว่าจะคนที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคนล้มเหลวนั้น ไม่ได้มีอิทธิพลต่อแค่นิสัย ทัศนคติ และพฤติกรรมของเราเท่านั้นนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อความคิด และทัศนคติของเราโดยตรงด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ต้องการสำเร็จ ร่ำรวย หรือกำลังพยายามอยู่ ถ้าเราไปคบกับคนที่เขาชี้นำความคิด หรือวิธีคิดที่ไม่ถูกต้อง แล้วบังเอิญเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาชี้นำอย่างไม่ถูกต้อง อันนี้คือพลาดมากๆครับ เราก็ย่อมจะทำแต่สิ่งที่นำไปสู่ความล้มเหลว คือมีทัศนคติที่ล้มเหลวใกล้เคียงกัน น่ากลัวมากๆครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าความคิดนั้นมันถูกหรือมันผิด เป็นทัศนคติที่ดีหรือไม่ดี เรื่องนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังไม่ใช่แค่คนที่เราคบเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงคนที่เขาให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ หรือว่าทำอะไรที่เป็นเยี่ยงอย่างกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เรารับฟัง เชื่อ เห็นและทำตาม มันคือสิ่งที่นำไปสู่ความล้มเหลว มันย่อมไม่ใช่ความผิดของคนที่แนะนำแต่เป็นความผิดของเราเองที่ไม่สแกนคัดกรองให้ดี ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการเลือกคบกับคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสำเร็จ มีทัศนคติที่ดี สังเกตง่ายๆครับ ผลลัพธ์ไม่เคยโกหก หากคุณอยากรู้ว่าทัศนคติและผลลัพธ์เนี่ยมันสอดคล้องกันไหม ก็ลองดูแนวคิดของคนคนนั้น ดูผลลัพธ์ของคนคนนั้น ดูพฤติกรรม ดูการกระทำ หากทุกๆเรื่องเนี่ยสอดคล้องไปในทางถูกต้อง ในทางดี อยู่ใกล้คนเหล่านี้ไว้ครับ เพราะว่าเขาสามารถชี้ทางสู่ความสำเร็จให้กับคุณได้ จำไว้ว่าการพูดคุยมีส่วนร่วมกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ มีทัศนคติที่ดีหนึ่งคน ก็ยังดีกว่าพูดคุยกับคนล้มเหลว ทัศนคติลบสัก10คนครับ และบนเส้นทางของความสำเร็จนั้น เราไม่จำเป็นต้องคบหาสมาคมกับเพื่อนมากมายนะครับ มันไร้ประโยชน์และเสียเวลา แต่จงฝึกที่จะเลือกคบอย่างชาญฉลาดกับคนเพียงไม่กี่คนที่เขาประสบความสำเร็จ และมีทัศนคติที่ดีก็เพียงพอแล้ว จะเห็นได้ว่าหากเราเปลี่ยนทัศนคติ อนาคตก็จะเปลี่ยน และสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดการบ้านของคุณในวันนี้ก็คือ เลือกคบคนที่เขาสนับสนุนเกื้อกูล มีผลลัพธ์ คิดในทางดี คิดในทางบวก ก็จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น จากการมีทัศนคติที่ดี เชื่อเถอะครับว่าทัศนคติจะช่วยให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทาง เพราะว่าทัศนคติจะกำหนดความรู้สึก ความเชื่อ การกระทำ และสิ่งต่างๆ ที่รวมถึงการตัดสินใจด้วย หากคุณมีทัศนคติที่แย่ และใช้เวลานานๆเกี่ยวกับการมีสิ่งนี้ พฤติกรรมก็จะแย่ตาม ผลลัพธ์ไม่เคยโกหกอย่างที่บอกนะครับ ผลลัพธ์ก็จะแย่ตามไปด้วย หวังว่าจะชอบบทความนี้กันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ